เบื้องต้นก่อนจะบัดกรีเราต้อง ขูด ใช้คัตเตอร์หรือใช้อะไรที่มีคมขูดออกก่อนนะอันนี้ผมบัดกรีไปละ ตัวนี้บัดกรีไปแล้วนะตัวนี้แต่เวลาบัดกรีต่อไปต้องขูดก่อน ขูดให้คราบ มันสะอาด แล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่ ตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องซื้อใหม่นะแก้ไขเองแบบฉุกเฉินนะถ้าใครมีความรู้ทางด้านช่างไฟฟ้านะครับ มีความก็สามารถทำเองได้ ผมก็เป็นช่างไฟฟ้านะแต่ไม่ใช่ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็เลยลองเช็คดู ให้ขูดออกนะ หน้าคอนแทคมันอยู่ลึกมันไม่ชนก็เลยทำให้แบบ ไฟไม่ทำงานระบบไฟไม่ทำงานผมก็จะได้ให้มันตื้นขึ้นโดยเอาตะกั่วนะเป็นฉนวนเพิ่มขึ้นมา อย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะ